สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับการดูแลพื้นนะครับ ไม่ใช่เป็นพื้นรองเท้าหนัง แต่เป็นพื้น toe plate คือผมเคยได้พูดถึงคอนเทนต์เกี่ยวกับ toe plate มาแล้ว ซึ่งจะเป็นส่วนตรงนี้นะฮะ ตรงนี้มันจะเป็น toe plate เป็นโลหะที่ผมเนี่ยเอาไปติดมากับทาง Artigiano นะครับ แล้วก็เป็นอะไหล่ของ Tree ซึ่งพอผมเอาไปใช้งานสักพักหนึ่งเนี่ย ก็มันก็เริ่มหมองนะฮะแต่ว่ามันหมองไม่เยอะหรอก แต่ว่าผมก็ดูแลฝั่งนี้มันจะดูแบบใสกว่า อันนี้จะดูมนๆเหลืองๆกว่านะครับ ก็เลยอยากจะมาแชร์ทริคในการทำให้ toe plate ของเพื่อนๆกลับมาเงาอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ทีนี้ ก่อนอื่นเลยเนี่ย ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยทำให้ดูเลยนะฮะ ก็จะใช้เวลาน้อยมากนะ แต่ก็เลยจะมาแนะนำก่อนว่า toe plate เนี่ย จริงๆตรงเนี้ย มันต้องดูแลอย่างไร แล้วก็มันสามารถที่จะใช้อะไรในการดูแลบ้างนะครับ ก็ คือตรง toe plate เนี่ย มันจะมีหลายเจ้าหลายยี่ห้อนะ แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นอะไหล่โลหะ ซึ่งจะมีอะไหล่โลหะที่เป็น อะไหล่แบบ โลหะธรรมดาเป็นเหล็กนะหรือว่าจะมีแบบผสมทองเหลืองผสมทองแดง อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ แล้วก็เคยได้ยินมาว่าในแบรนด์ใหญ่ๆ ก็มีการใช้ผสมพาลาเดียม ซึ่งเป็นโลหะคุณภาพสูงที่ มีราคาแพงมากเลยแพงกว่าทองอีกนะฮะแต่ว่าอันเนี้ยก็จะเป็นทองเหลืองนะครับ ซึ่ง จากการที่เรารู้จักนะฮะตัวส่วนของทองเหลืองเนี่ยก็จะเหมือนกับหัวเข็มขัดลูกเสือ หรือว่าหัวเข็มขัดรอดอที่นักศึกษาวิชาทหารนะฮะของไทยเนี่ยต้องเคยผ่านมา ก็เราก็จะไปนึกถึงอะไรเข็มขัดอะไรเข็มขัดอะไร ก็คือ Brasso นะฮะหรือว่าตัวขัดโลหะนั่นเอง แต่ทีนี้เนี่ยคือผมอาจจะไม่ได้ใช้ยี่ห้อนั้นนะฮะคือผมมาใช้อีกยี่ห้อหนึ่งซึ่งผมเอาไว้ขัดอะไรเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ มันชื่อว่า Neo Bond นะครับ แต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่ามัน มียี่ห้ออื่นอีกไหมแต่ว่าคือผมก็เขียนว่ามันเอาไว้ขัดพวกแบบโลหะนะครับ ตัวนี้มันก็จะมีหน้าที่ในการแบบเข้าไปขัดตรงส่วนfinishing ของโลหะให้มันเงานะ ถ้าเกิดว่าเห็นตรงนี้ก็คือผมเช็ดมาแล้ว ก็จะมีความแบบ สวิงวิบวับมากกว่า แต่ถ้าดูอันเนี้ยฮะมันก็วิบวับเหมือนกันนะ แต่ว่ามันหม่นกว่านะแล้วก็ดูเหลืองกว่านั่นเอง โอเค ทีเนี้ยวิธีการดูแลไม่ยากเลยนะครับ ก็คือ เราก็พันผ้าที่นิ้วนะฮะ แล้วก็เราก็ใช้ ผลิตภัณฑ์พวกนี้ฮะ นิดเดียว ไม่ต้องเยอะนะฮะ แล้วเราก็ทาเลยนะครับ ทาเช็ด ทาเช็ดตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง ผมก็จะบอกว่าพวกนี้คือ เวลาเราใช้งานเนี่ยจริงๆ toe plate หรือว่า toe tab อ่ะ มันเขาเรียกว่าเสียยากมากหรือว่าพังยากมากนะครับ คือมันแทบจะไม่มีปัญหาอะไรเลย เพียงแต่ว่าอันเนี้ยคือผมรู้สึกว่าอยากเอามาขัดให้มันดูเงาเงาสวยๆ เวลาเราแอบนั่งไขว่ห้างจะได้แบบมีแสงไฟไปแยงตาคนอื่นเล่นนะฮะ ซึ่งมันก็ได้ผลนะ เพราะว่า เนี่ยดูดิ วิบเลย เนี่ยแค่นี้เองนะครับ การดูแลแล้วก็ใช้แบบบัสโซก็ได้ หรือว่าใช้เป็นตัวนี้ก็ได้ ผมก็เนี่ยค่อยๆเช็ดวนไป ทีเนี้ยคือในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็คือ เราเช็ดออกไปแล้วใช่ไหม แล้วก็เราควรจะต้องเอาผ้าแห้งเนี่ยมาเช็ดอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อเช็ดเอาพวกน้ำมันอะไรเงี้ยออกเนี่ยผมก็จะเช็ดน้ำมันออกตรงนี้ แล้วก็เช็ด finishing งานข้างบน แนะนำว่าเบาๆก็พอนะ ไม่ต้องเช็ดแรงแต่ว่าให้เช็ดถี่ๆ เหมือนเวลาเราขัด mirror gloss อย่างนี้ ฟึบ โอ้โห สุดมาก เนี่ยก็คือวิธีการดูแลพวก toe tab นะครับ ซึ่งผมจะบอกว่าวิธีการเนี้ยมันสามารถที่จะใช้ประยุกต์ใช้ได้หมดนะ คือผมจะเอาไอ้ตรงน้ำยาตัวนั้นมาขัดตรงส่วนนี้ก็ได้ทำความสะอาดนะ ให้มันเงาเหมือนเดิมก็ได้เนาะ แต่ว่าตรงเนี้ย toe tab เป็นไง เงาวับเลย คือสมมติว่าผมนั่งอย่างเงี้ย แล้วผมก็แอบไขว่ห้าง มันก็จะเห็นแบบวิบวิบ แล้วก็ถ้ามีแสงสะท้อนมันก็จะวิบอย่างนี้เลย เนาะ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับเทคนิคของการ เติม <laughs> ทำให้แบบว่า toe plate ของคุณดูเงาดูเตะตาชาวบ้านเขานะครับ ก็เป็นวิธีการที่ง่าย แล้วก็วิธีการนี้สามารถหาผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดได้ง่ายมากๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรสงสัยเรามาส่งข้อความหากันหรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยก็ได้ฮะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ